สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนเพจ
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
เขียนเด็กๆ
อ๋อ วาดเด็กๆ อ่ะ วาดเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะดู อ๋อ วาดรูปเด็กๆเหรอคะ โอเค อ่ะ วาดดูสิ อันนี้คืออะไรคะ
ตา
ตา อ๋อ อันนี้คืออะไรคะ
ปาก
ปาก นี่คืออะไร
ขา
ขา โอ้ ขาเด็กเหรอคะ ขาเด็กมีกี่ข้าง ขาเด็กมีกี่ข้าง
สองตัว
โอ้ มีสองข้างนะคะ เขาไม่ได้เรียกตัวนะ เขาเรียกข้างนะ ขาน่ะ อ่ะ
นั่นมันมี
มี มีอะไรอีกคะ เด็กมีอะไรอีกคะ อ้าว ไม่สบายค่ะ ไอเป็นไข้หวัด อันนี้คืออะไรคะลูก
มือ
โอ้ มือ มือเด็กเหรอคะ อันนี้คืออะไร
มือเด็ก หูเด็ก
หูเด็ก โอ้ มีอะไรอีกต่ออีกคะ น้องอนาสี่ขวบค่ะ เรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง อ๋อ วาดเสร็จก็ลบเหรอคะ โอเค ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือ โอเค
จินตนาการวานิตานี่
ว้าว ตอนนี้หนูลบรูป หนูจะวาดอะไรต่ออีกคะ
วาด
วาดอะไรอีกนะ วาดโชว์
วาดเด็กๆ
อ้าว วาดเด็กๆโชว์แฟนเพจอีกแล้ว อ้าว ดูซิมันเหมือนวาดรูปแรกไหม วงกลม นี่คืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย
ตาเราไม่สวยเลย
อุ้ยตาไม่สวย
มัน มันเล็กเกินไป
มันใหญ่สิคะ ลบค่ะ ถ้าไม่สวยลบได้นะคะ
เราไม่สวยเลย
เออ ไม่สวยเลย
มันเล็กเกินไป
โอ้ เล็กเกินไปลบใหม่ค่ะ เอานอกจากเด็กๆ หนูวาดอย่างอื่นได้ไหมคะ อย่างเช่นดอกไม้วาดได้ไหมคะ ลองฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ อ่ะ วาดผลไม้ได้หรือเปล่า ลองวาด
ไม่ได้
เหรอคะ ลองวาดให้แฟนเพจดูอย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้อยู่
โอ้ คืออะไร ลองวาดดูสิคะ นอกจากเด็กแล้วคืออะไรคะ วาดดูสิ มันคืออะไรหนูจะวาด รูปหัวใจได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย ต้องการนำเสนอแค่รูปเด็กน้อยเหรอคะ โอเค อันนี้ตา อู้ ตาโตจังเลย อันนี้อะไร ขา โอ้ รองเท้าเหรอนั่น อ๋อ มนุษย์ต่างดาวหรือเปล่านี่
ใช่ใช่
ไม่ใช่หรอ คุณแม่นึกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวนะเนี่ยว่าเนี่ย อ่ะ ฝึกเลยค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กเลยค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กเล่นภูวิชพัฒน์ป้องกัน
เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
เรียนอยู่ชั้นบน
โอ้ย เรียนอยู่ชั้นอนุบาล
อนุบาลหนึ่ง
หนึ่ง อยู่ชั้นบนเหรอคะ โอ้ เรียนอยู่ชั้นบน เรียนอยู่
ใช่แล้ว
โรงเรียนอะไรคะลูก หนูเรียนโรงเรียนอะไรนะ
เด็กๆ
เด็กๆ โอ้ ผลงานเสร็จแล้ว สวยไหม ถามแฟนเพจสวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวย
สวยไหม
สวย
สวยไหม โอ้ วาดเสร็จก็ลบ โอเค ลบค่ะ
ให้กูไม่ลบด้วย
โอ้ ให้คุณแม่ลบ ทำไมหนูไม่ลบล่ะคะ จะได้ฝึกข้อมือ
ให้กูไม่ลบ
อ๋อให้คุณแม่ลบให้ดู อืม โอเค อ่ะ ไม่สบายค่ะ เป็นไข้หวัด ไอด้วย โอเค อ้าว วาดรูปเชฟได้ไหมคะ
ไปได้
วาด อ้าว เหรอคะ
แล้วเอาอันนี
อ่า อันนี้ลบด้วย
้
โอเค พอแค่นี้ไหม บ๊ายบายแฟนเพจไหมคะ อ่ะ สวัสดีแฟนเพจหน่อย
สวัสดีแฟนเพจ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ให้คุณแม่เขียนหน่อย
จ้า สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คุณแม่เขียนแฟนเพจ
อืม